อนันตราโฮเทลรีสอร์ทสปา โฮมโปรแฟร์ 29 พฤษภาคมถึง 7 มิถุนายนนี้ ที่หอประชุมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ถนนนิมมานเหมิน อนิสาคลินิก
อ้าวมีอาหารหมาไปเรียบร้อยแล้วก็ต้องมีอาหารคนบ้างนะ
ค่ะ ถูกต้องกับช่วงนี้ค่ะเชฟ
จากัว
ใช่แล้วค่ะซึ่งเชฟ
จากัว
จะพาไปทำเมนู
จากัว
จากัว จะพาไปทำเมนูกุ้งทอดซอสส้มตำ
ค่ะ
เป็นกุ้งแม่น้ำตัวโตๆค่ะราดกับน้ำซอสส้มตำแซ่บๆ
อุ๊ย
โอ้ยเรื่องแซ่บขอให้บอก
ดี
แซ่บมากนะคะไปถามเช
<laughs> จากกัว
ฟ ไปเลยค่ะ
กุ้งทอดซอสส้มตำนะครับจะพูดถึง2เมนูก็คือส้มตำเป็นเมนูที่ทุกคนชื่นชอบแล้วกุ้งทอดเนี่ยเป็นวัตถุดิบของไทยเอามาผสมผสานกันก็กลายเป็นเมนูใหม่เป็นกุ้งทอดซอสส้มตำที่ทุกคนไม่เคยเจอเลยเมนูนี้ห้ามพลาดเลยครับเมื่อพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันดีกว่าครับวัตถุดิบของวันนี้ก็คือ ขั้นตอนแรกนะครับเราจะมาทำซอสส้มตำกันก่อนนะครับปกติทั่วๆไปนะครับเริ่มจากการนำมะขามเปียกครับเราจะใช้มะขามเปียก2ส่วนครับตามด้วยน้ำปลานะครับ1ส่วนนะครับ แล้วน้ำตาลปี๊บ2ส่วนเท่ากันครับ การทำซอสนะครับจะให้มีลักษณะข้นๆครับฉะนั้นในการทำซอสเนี่ยเราก็จะเคี่ยวซอสไปเลยในขณะเดียวกันนะครับเราจะทอดกุ้งทีละ1ตัวเท่านั้นเพราะว่ากุ้งเนี่ยเวลาทอดเนี่ยเราต้องการให้สุกพอดีถ้าเกิดเราใส่พร้อมๆกันเวลายกเวลาต่างกันตัวความหวานความกรอบกุ้งก็จะแตกต่างกันนั่นเองนะครับตอนนี้นะครับเราก็จะใส่กุ้ง นะครับสังเกตนะครับว่ากุ้งจะค่อยๆ เหลืองแล้วก็อมส้มนะครับอย่างช้าๆนะครับตอนนี้เราจะไม่มีการกลับกุ้งอะไรทั้งสิ้นนะครับเพราะจะทำให้เนื้อกุ้งเนี่ยช้ำได้เราให้กุ้งสุกแล้วก็เซตตัวอย่างช้าๆไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้นะครับเรามาดูตรงซอสส้มตำครับที่เป็นตัวลักษณะเบสิกคือข้นๆนะครับแบบนี้ฉะนั้นเราเคี่ยวไว้สักแป๊บหนึ่งตอนนี้นะครับสังเกตนะครับว่ากุ้ง พอเริ่มเซตตัวนะครับเราก็จะกลับนะครับได้เลยแล้วเราก็ใส่ตัวถัดไปครับเราไม่ต้องการให้อุณหภูมิร้อนจัดจนเกินไปครับกุ้งที่อร่อยนะครับจะสุกพอดีนะครับถ้าเกิดสุกมากจนเกินไปที่เรียกว่า overcook นะครับก็จะมี ความแข็งนะครับจนเกินไปและความหวานก็จะหายไปแค่นี้ก็เพียงพอครับแล้วก็กลับตัวนี้ต่อครับเราก็ใส่อีกตัวหนึ่งครับเพื่อให้อุณหภูมิของน้ำมันนะครับร้อนไปแบบเรื่อยๆช้าๆโดยที่ไม่ร้อนจัดจนเกินไปครับ ตอนนี้เราได้ซอสสไตล์คาราเมลนะครับเราก็ปิดแก๊สพักไว้ ตอนนี้ครับเราก็จะเอาตัวซอสนะครับมาใส่ในถ้วยครับ แบบนี้ครับ ถัดจากนั้นนะครับเราก็จะเอาพริกนะครับหั่นนิดหน่อยครับหลังจากสับพริกนะครับตัวนี้ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะครับต้องการให้มีกลิ่นของกระเทียมนะครับเราก็สามารถเพิ่มกระเทียมไปได้ สังเกตนะครับตอนนี้กลิ่นกุ้งนะครับก็จะออกมาแล้วครับเชฟปิดแก๊สเลยครับ นะครับตอนนี้เราได้กุ้งเรียบร้อยนะครับแล้วเราก็พักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันแป๊บหนึ่งครับ ตอนนี้เราก็จะเอามะนาวครับจะใส่ไปในน้ำซอสครับ เราก็จะเอาตัวช้อนครับที่เรามีนะครับบีบมะนาวไปมะนาวนะครับจะทำให้ซอสส้มตำนะครับมีรสชาติจัดแล้วก็จี๊ดจ๊าดมากขึ้นครับ แค่นี้ครับการทำซอสส้มตำครับก็จะเป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณผู้ชมทุกๆท่านครับคราวนี้เรามาดูวิธีการจัดจานเพื่อให้จาน อันเนี้ยมีความสวยงามครับ เราก็จะเริ่มการเทซอสนะครับเราก็จะปาดช้าๆครับ นะครับเมื่อเราปาดซอสเสร็จแล้วนะครับเราก็จะเอากุ้งนะครับมาวาง ของเรานะครับเราจะใช้กุ้งตัวเนื้อๆนะครับสำหรับหัวกุ้งนะครับเราก็จะ ไม่ทิ้งครับเราจะเอามา decoration ครับ แล้วเราก็จะเอาพริกขี้หนูกระเทียมครับ มาวาง ที่สำคัญนะครับมะเขือเทศนะครับเป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่จะทำให้สีของจานนี้สวยขึ้นครับ เราก็จะเอามะเขือเทศครับผ่าครึ่ง คราวนี้นะครับเราก็จะมีการจัดวางครับ ตามไปด้วยมะนาวครับ แล้วที่สำคัญนะครับการราดซอสด้านบนจะทำให้กุ้งเนี่ยฉ่ำไปด้วยซอสส้มตำครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับกุ้งทอดซอสส้มตำของผมเชฟจากัว วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เมนูดีๆ แบบนี้ไม่อ้วนด้วยแซ่บด้วย
อืม
เหมาะกับปากคนไทย ขอบคุณเช
จากกัว
ฟ ดีมากๆเลย เอาไปทำที่บ้านได้เลยนะ
เนาะ
น้ำมะขามเปียกนะแล้วก็
ทุกอย่างมีอยู่แล้วอะ
โอ้ยคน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 เอาทอดกุ้งเอาหั่นหั่นหั่นเอากิน
เออ
กินตั้งแต่ทอดกุ้งแล้ว
ไม่ต้องรอทำอะไรเยอะ
น้ำซอสไม่ต้องมา
จริงๆน้ำยำไม่ต้องเนาะ
ไม่ต้องสิ
เอากุ้งมาทอดก็กินได้ละ
จบเลยจิ้มซีอิ๊วบ้าเข้าปากเลย
ดีไม่ดีบางคนไม่ต้องทอดด้วยนะ
คุณ
เออ
ดิบๆเลย
ไม่เอาสิ
บีบมะนาวหน่อยกินได้เลย
กุ้งเต้น
เออ
คุณถ้าเกิดว่าคุณเป็นหนึ่งคนที่ชอบอะไรง่ายๆเอาอะไรเร็วๆ
เออ ค่ะ
วันนี้นะคะ Chicaholic เราค่ะมีเครื่องมือที่ทำให้การทำความสะอาดบ้านคุณง่ายแล้วก็เร็วมากด้วย
ยังไงอะคะ
อยากรู้ว่าเป็นยังไงนะคะไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
เมื่อเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาททำให้มนุษย์อย่างเราๆมีความสะดวกสบายในการใช้ชีวิตมากยิ่งขึ้น วันนี้ชิคโฮลิกเลยนำ gadget ที่จะเป็นเครื่องทุ่นแรงให้คุณพ่อบ้านแม่บ้าน ได้มีเวลาไปทำสิ่งต่างๆในชีวิตมากยิ่งขึ้น กับหุ่นยนต์อัจฉริยะที่ถูกออกแบบมาให้ถูพื้นได้อย่างสะอาดหมดจด เห็นตัวเล็กๆ แบบนี้จะทำงานได้มีประสิทธิภาพแค่ไหน เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
Gadget ที่นำมาเสนอในวันนี้นะคะ เป็น gadget ที่ช่วยอำนวยความสะดวกสบายให้กับแม่บ้านยุคใหม่ได้มากพอสมควรค่ะ และ gadget ที่เราจะมานำเสนอในวันนี้ก็คือหุ่นยนต์ถูพื้นอัจฉริยะ iRobot Braava รุ่น 380T ค่ะ จุดโดดเด่นของ gadget ตัวนี้นะคะ คือสามารถทำงานได้ 2 รูปแบบ แบบแรกก็คือแบบถูเปียก ซึ่งถูเปียกเนี่ยสามารถใช้ขนาดพื้นที่ได้ประมาณ 32 ตารางวา หรือการทำงานเนี่ยสามารถทำงานได้ต่อเนื่องประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งค่ะ ในรูปแบบที่ 2 ก็คือเป็นในส่วนของแบบแห้ง ซึ่งสามารถใช้ได้ขนาดพื้นที่ประมาณ 93 ตารางเมตร หรือใช้ระยะเวลาในการทำงานได้ประมาณ 4 ชั่วโมงค่ะ และการทำงานทั้ง 2 รูปแบบนี้ค่ะจะมีอุปกรณ์ 1 ตัว ซึ่งเรียกว่าคิ้ว คิ้วเนี่ยเป็นการกำหนดทิศทางการเดินทางของหุ่นยนต์ถูพื้น ให้ไปในทิศทางทุกซอกทุกมุม รวมถึงยังป้องกันการที่หุ่นยนต์ถูพื้นเนี่ยตกบันได หรือว่าตกตามร่องพื้นต่างๆของบริเวณบ้านได้ด้วย แกดเจิตตัวนี้นะคะเหมาะสำหรับคนที่มีไลฟ์สไตล์ที่ค่อนข้างเร่งรีบรวมถึงแม่บ้านยุคใหม่ค่ะ เพราะว่าสามารถแบ่งเบาภาระในการทำความสะอาดบ้านและทำให้เราไม่ต้องถูบ้านเองอีกต่อไปค่ะ
เก๋ไก๋ไหมล่ะคะ อุปกรณ์ที่เรามาฝากนะคะ แล้วช่วงชิคฮอริกของเราในวันนี้ค่ะ มีของมาแจกด้วยนะคะ นี่เลยหม้อที่ทำทั้งต้มแล้วก็ย่างในเวลาเดียวกัน นี่
เออ
ด
เราแจกีกันไปเลยฟรี ๆ นะคะ สินค้าจาก iTunes Mart ร้านค้าช้อปปิ้งออนไลน์ค่ะ
อ้
ค่ะ
เพียงแค่เข้าไปตอบคำถามนะคะ
าว
ใน Facebook รายการเรานะคะ สวย เฉียบ เนี้ยบ by Post TV ค่ะ กับคำถามที่ว่าทำสุกี้ต้องใส่ผัก แต่ถ้าจะชูรสความรักใส่อะไรดีจ๊ะ
อ่า
ถ้าทำสุกี้นะคะ ต้องใส่ผักแล้ว ถ้าเกิดว่าจะชูรสความรักของคุณเนี่ย คุณคิดว่าใส่อะไรลงไปดี เข้าไปตอบกันนะคะใน Facebook สวย เฉียบ เนี้ยบ by Post TV นะคะ
ใครคิดคำถามเนี่ย
ไงล่ะ ไงล่ะ
ก็ดี
อ้าว ก็ลิงก์กันกับอุปกรณ์ที่เราจะแจกนะคุณ
เออ
อันนี้มันเก๋มากเลยอ่ะ เราไม่ต้องใช้สองเตาอีกต่อไป
เหมือนอันนี้ปะ
เราก็
ปิ้งย่างได้ต้มได้
ปิ้งย่างได้ต้มได
คำถาม้แบบนี้เหมือนพวกนี้เลยจบหมอต้องใช้ทุนอยากจบที่คุณต้องใช้อะไรอะ
มันเป็นคำถามประเภท
เดี๋ยวขอดูอีหน้าคนตั้งคำถามเลยนะ
ต้องทำติ๊กเกอร์ขายเนาะคำถามแบบนี้
โอ้
รบกวนสอบถามทีมงานด้านหลังนะคะ
<laughs>
แต่ที่คุณเตือนคุณผู้ชมไว้ก่อนว่าตอบว่าใจจะธรรมดานะ
ใช
เออเพราะคนตอบแล้ว
ทุกค่นต้องตอบ
ถ
เออู
ก
นะต้องตอบไปที่พิเศษกว่านี้
เออ
ถ้าอยากชูรสความรักก็ต้องใส่ความดีลงไปค่ะ
เออ
เพราะ
ความ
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 ดี
ดี
ยังไงล่ะ
แต่ว่าถ้าอยากจะชูรสจริงๆชูรสความรักจริงไม่ต้องใส่อะไรเลยค่ะ
ใส่อะไรคะ
เพราะ
ไม่ต้องใส่อะไรเลยไงคะ
อ๋อคือไปเปลือยเปล่าเลย
ถูกต้องค่ะป่ะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้พวกเราไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ